สวัสดีครับผมนายเจตบุตรจักรมาจากจังหวัดมุกดาหารจากคณะหมอลำผมหอมสกุลไทย ขอขอบคุณ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมที่ให้โอกาสแนะนำเอาศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน มาแสดงให้พี่น้องให้ประชาชน ให้ทุกท่านได้ชมวัฒนธรรมอันดีเด่น ของ พื้นบ้านของชุมชนเรา ให้เผยแพร่ สู่ชุมชนยิ่งขึ้นไป ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านให้ประชาชนทุกคนจงผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยดีให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกๆคน